ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมนะฮะ วันนี้นะครับก็ มาเอารถครับ เราลงก่อน นะฮะ มาเอารถที่ อำเภอด่านขุนทดนะครับรถที่ซื้อไว้วันก่อนนะครับ ซื้อไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ก็วันนี้มาเอานะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ เนี่ย ครับผมโทรหาป๋าแกละแกว่าเข้ามาเอาได้เลยนะจ่ายตังค์เขาหมดแล้ว นี่ฮะ ทำไมถึงเอารถ6ล้อมาเหรอครับผม <laughs> พอดีวันนี้นะครับ ทีแรกว่าจะมี2งานนะครับที่ อำเภอ สร้างค้อนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับทีนี้นะฮะ ซื้อรถไว้คันนึงนะครับจำไว้ 5,000 บาทนะครับรถ KM เครื่อง WO 6E นะครับเอ้ย WO CD นะครับก็เลยว่าจะเอารถ6ล้อนะครับมาใส่เอารถคันนั้นด้วยนะครับ รถเขาก็ติดไฟแนนซ์อยู่นะครับก็เลยไปตัดออกจากไฟแนนซ์ พอเรา <laughs> ไปตัดออกแล้วไปดูนะฮะบัตรประชาชนเขาขาดนะครับขาด สิงหานะฮะเพิ่งเดือน2เดือนเมื่อกี้เนี่ยครับผมทีนี้คนชื่อ ผัดไป เกาหลีนะครับก็เลยยังไม่ได้บัตรมานะฮะ เขาก็เลย ไม่ขายนะครับเขาว่ามันโอนไม่ได้เขาว่าเขาไม่ขายนะครับ ทีนี้ผมโอนตังไปปิดให้เขาเรียบร้อยนะครับ 20,000 กว่าบาท พอดียอดไม่เยอะนะครับนะฮะก็เลย โอ้โหกลัว เขาก็นี่นะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ขายนะครับโอ้โหโอนตังไปปิดแล้วนะดีนะยอดไม่เยอะพอดีเขามีเงิน <laughs> อยู่พอดีเลย เขาก็เลยเอาเงินโอนเงินคืนนะครับก็เลยเตลิดมาถึงนี่เลยครับมาเอารถเลยนะฮะ วันนี้จะมาขับเอาเลยนะฮะ นี่ของแท้มาแล้วนะฮะเสียงโทรศัพท์เข้าทั้งสองพร้อมกันเลย นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนครับ เอาละเนี่ยต่อครับถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี่ นะฮะ เขาก็เลยโอนตัง มาจำกลัวเราเอารถไปทำ ไปขนของผิดกฎหมายนะครับเขาก็เลยไม่ขายนะครับนะฮะโอ้โหเสียเวลาเลยครับเอา6ล้อมานะฮะค่าน้ำมันก็ ไปกลับก็ 3,000 แล้วครับ นะฮะ มาเดี๋ยวมาเรามา ลองคันนี้ครับใครหาอยู่นะฮะรถบัสนะครับ นี่ฮะ12 เมตรครับ12 เมตรเลยฝนตกด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเอาแบตมาใส่นะครับวันนั้นเอาแบตไปนะครับ วันก่อนนะครับ เราเอาแบตไปนะฮะเดี๋ยวเอาแบตมาใส่ เดี๋ยวมาเช็คน้ำเช็ค ระบบไฟ นะฮะระบบไฟผมเช็คแล้วล่ะเอ้ย เดี๋ยวมาเปิดครับ สตาร์ทบ้างนะพี่ วิทยุออกมาไป มาคันนี้ไม่ลากหรอกครับเดี๋ยวขับกลับครับเพราะว่าวันนั้นผมมาเช็คแล้วระบบ ฟืนระบบไฟนะครับ ช่วงล่างเป็นของอีซูนะครับคัดตัวนี้เป็นคัสซี อีซูเหมือนกันนะมันเป็นตัวถังชดชัยแต่เขาเป็นวางคัสซี3ส่วนนะครับ เครื่องเป็น PE ครับ PE นะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับผม เป็นตัว300เฮ้ย230มั้งตัวนี้ครับเป็นเสื้อหนานะครับ เสื้อหนาเลย นะเครื่องดีกิ๊กเลยครับตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวมาลองดูครับดีไม่ดีครับเดี๋ยวลองขับกลับครับ นะใดก็ชาร์จนะครับ ควันไม่มีเลย เนี่ย เดี๋ยวไปดูภายในก่อนเผื่อใครที่มาดูคลิปแรกนะครับคลิปนี้นะครับ เม้นมาทีครับเป็นช่วงล่างแหนบนะครับไม่ใช่ถุงลมนะ ตัวนี้ครับ เนี่ย โอ้โห มีที่นั่ง สำหรับ คนรถด้วยครับเป็นเบาะ32ครับ เนี่ยข้างในก็สะอาดดีอยู่ครับผม ไม่มีใยแมงมุมนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ เนี่ยเครื่องเสียงไม่มีการถอดครับ ยังครบอยู่นะครับ เนี่ยเอาน้ำมันเบรกพี่ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ นะฮะ เป็นพื้นต่างระดับนะครับตัวนี้นะฮะ กลางมันจะต่ำลงข้างๆจะสูง นะฮะ มืดนะครับเพราะว่ามันเขาเอาผ้าม่านลง เนี่ยเครื่องทรงเครื่องเสียง พอมีได้ฟังครับเนี่ย ตัวถังพวกนี้ก็ยังไม่ทรุดไม่ขาด เบาะ32ครับ เดี๋ยวถอยไปฮอตไฟแดงเลยพี่ จกหน้ามีแล้วครับ ทะเบียนขาดเกิน3ปีครับตัวนี้นะครับ เกิน3ปีนะฮะ เป็นทะเบียนระงับเราต้องไปแจ้งนะฮะแจ้งระงับนะครับ เสียภาษีย้อนหลัง3ปีครับแล้วก็เสียค่าปรับครับ นะฮะตาอยู่กับยายยายอยู่กับตา2คน ทำเป็นบ้านทรงไทยเลยนะครับ เนี่ยเครื่องกิ๊กเลยเครื่อง แห้งก็ล่อเลยเครื่อง ปั๊มลมใหญ่ครับตัวนี้นะฮะเนี่ย ปั๊มลมได้เร็ว เป็นเครื่องท้าย ไม่มีโบครับ คันนี้นะฮะผมมา3ครั้งนะฮะครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ <laughs> ครั้งแรกปีที่เกือบปีแล้วนะครับว่าต้นปี มา ไม่ได้ราคากันครับ ก็กลับ มือเปล่านะครับ ช่วงนั้นนะครับ อันนี้ป๋าแกก็คือราคาที่ผมเสนอไปเนี่ยเขา รับ <laughs> ราคาที่ผมเสนอไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยซื้อเลยครับ นะ ราคาที่เขาเสนอมาครับคันนี้เพราะว่ารถอยู่ร้านมัน น้อยครับยังไม่มีรถเข้าเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับคันนี้เพราะว่าเครื่องมันดี ตัวถังก็เป็นตัวถังเตี้ยนะฮะกระจกกว้างๆเลย นะเดี๋ยวถอยหลังครับ นี่ฮะถอยตรงไม่ได้ครับต้องหักหน่อยครับเพราะกำแพง เดี๋ยวใส่กำแพงบ้านเขา เนี่ยผมอยู่บ้านไหนเนี่ย บ้านห้วยจระเข้ นะฮะ ตำบลหินดาน อำเภอด่านขุนทดนะครับนครราชสีมา ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนครับ เครื่องท้ายนี่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ รถพัดลมเพราะว่าเขา กลัวไม่ได้ยินเสียงเครื่องพังเขาว่านะฮะกลัวสาย พัดลมขาดนะครับ กลัวไม่ได้ยินนะฮะ เอ้า ไฟออกไฟเบรกทำไมออกข้างเดียวทีนี้ วันนั้นออกสองข้างอยู่ นะฮะ มาถอยครับ มาครับผม มาดูหัวหน้าถอย หัวหน้าสอนถอยครับ ตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ตรงมาเลยตรงมาเลยห่างห่างห่าง ห่างห่างตรงมา ขึ้นขอนนิดนึงขึ้นขอนนิดนึง พุ่งเลยตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงมาตรงมา ตรง ตรงดิตรงดิ ตรงยาวเลยยาวเลยตรงยาวเลย นี่ฮะมาโดน มา โดนฝนโดน แดดบ้างครับนี่ฮะเกาเก็บ ตรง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 ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรงพี่ เลี้ยวขวาเอาขึ้นล้อตรง ถอยตรงเลยถอยตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวดอกถอยตรงเลยพี่ มันสิหักบ่พ้นมันสิหักบ่พ้นหน่อยคือบ่ถอยตรง นี่แม่ตรงพี่ไหม โอ้ยมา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 สันมา หักโค้งอะไรเบิดมันจะห่างเนาะถอยตรงก็ถอยตรงตัวเนาะ ตรงมาตรงมา โอ้ ไปไปไป ขวาไปขวาไปขวาไป ขวาไปหน่อยขวาไปหน่อย ไป ถอยไปถอยไปห่าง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 นี่ฮะ โดนฝนเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนสีเท้าเลย นะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวผมขับ6 ล้อตามครับ นะฮะใครหาอยู่ครับ นะเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหยาวมากเลย รถ ใครหาอยู่ครับก็ลองมาดูครับ นั่นแหละ โอ้ ขับรถไหม ขับรถบัสขึ้นมาลากเกียร์ข้างในได้ไปประกาศแล้วครับตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปครับผม เดี๋ยวคอยชมก่อน นี่ฮะ ตอนนี้มาถึงชัยภูมิแล้วนะครับ โหวิ่งดีมากเลยครับผม วิ่งนิ่งมากเลย นะฮะวิ่งของผมวิ่งก็80ครับนี่ฮะ ประมาณกันนะครับเดี๋ยวผมจะ วิ่งออกก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยว มี นะฮะตำรวจขนส่งตั้งด่านนะครับแถวชัยภูมิ นะฮะเดี๋ยวผมวิ่งออกก่อน นะไปดูต้นทางก่อน <laughs> นะฮะเผื่อมีนะฮะ นี่ครับ <laughs> ออกไปแฟลต เนี่ยกลางคืนครับ นะมาชมกลางคืนนะครับมาถึงฮองฮีครับใกล้จะถึงยางตลาดแล้วครับ1 ทุ่มนะครับ ก็ นะฮะ อะไรล่ะ ไฟออกกันเดียว นะฮะ ไฟ ท้ายนะครับออกไฟหลีออกกันเดียววันนั้นออกหมดอยู่นะ ไฟเบรกก็ออกหมดอยู่นะครับวันนั้นนะวันนี้ไปลองนะครับแต่มาวันนี้นะครับไฟเบรกออกดวงเดียว ไฟหลีออกดวงเดียวเดี๋ยวไปดูไฟหน้านี้ออกไหม นะฮะ เนี่ยไฟห้องเครื่องออกครับเห็นไหม <laughs> โอ้ยถ้าอยู่นานกว่านี้ผมว่าไม่มีไฟสักดวงละนะฮะ น่าจะมีอยู่นะครับไฟ หน้านะมีไหมเนี่ย ไฟห้องเครื่องออกอยู่ โอ้ออกอยู่ครับ เนี่ย ออกอยู่ครับออกอยู่ ออกอยู่ครับ <laughs> ไปครับผมถึงบ้านแน่นอนครับถ้าน้ำมันไม่หมดนะครับ <laughs> ไปใครหาอยู่ครับคันนี้นะฮะก็ไปไล่ระบบไฟหน่อยนิดหน่อยครับแล้วก็นะฮะ ผมว่าระบบเกียร์เนี่ยยังหัวหน้าสอนหรือว่าไม่ชินหรือว่ายังไงนะครับเพราะว่าเข้า ตอนออกตัวนี่เข้าผิดตลอดเลยครับเข้าเกียร์สูงตลอดเลย นะฮะไป ก็มีประมาณนี้ครับทำความสะอาดรถวิ่งหมอลำ ไปนะโทรศัพท์มาแล้วครับขนาด มืดค่ำแล้วยังมีโทรศัพท์มา ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ